เอาแล้วครับมาสรุปกราฟสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ใครเล่นสั้นก็เล่น เอช หนึ่ง เอ สามสิบ เห็นไหม ก็รอยกเข้าที่โซนแนวต้านง่ายๆเลย ซึ่งแน่นอนนะบางโซนก็อาจจะทะลุนะครับ แต่เป็นไงครับ ก็รอเข้าที่โซนถัดไป ก็แค่นั้นเองนะครับ ง่ายปะมันง่ายๆอะไรแบบนี้เลยนะ แต่เรื่องจริงนะมีรายละเอียดนะครับ เราก็ต้องมาเรียนนะครับ ส่วนใครที่แบบเป็นสายทำงานนะครับ ก็เน้น เอช หนึ่ง เอ็ม สาม เอ้ยเน้นอะไร เอช สี่ เราก็จะเห็นนะครับว่าเราก็ตีโซนแนวรับแนวต้าน เอช สี่ แล้วรอย่อเข้าง่ายๆเลยเห็นปะมันก็ไปยาวๆแต่สังเกตนะว่าแบบสัปดาห์นึงไม่เข้าไม่ถึง สองสาม ครั้งอ่ะมันก็ได้แล้ว ไม่ต้องรีบนะครับ แล้วถ้าเกิดใครต้องการ confirm นะครับ เราแบบว่าอยากให้ S S อะไรให้ เอส แอล สั้นลงก็เข้าโซนแนวต้านใน เอ็ม สิบห้า หาอะไรนะ ให้กราฟมันสร้างโซนแนวต้านใน สิบห้า แล้วก็รอย่อเข้าเห็นปะง่ายปะเนี่ยเราก็ได้แล้ว ทุกคนเห็นไหมว่าแบบเราไม่จำเป็นที่ต้องรีบเลย มันง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมก็ทำให้ทุกคนดูบ่อยจนจะปลายปีแล้วเนี่ย โอเคนะ ดังนั้นเราก็น่าจะเห็นถึงความง่ายของกราฟแล้วนะครับ ใครที่สนใจเรียนนะ ผมก็จะเตรียมขึ้นราคาแล้วนะครับ ใครสนใจก็รีบมาเรียนนะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้เห็นนะว่าเวลาที่กราฟเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามสุดท้ายมันก็ทำทรงเดิมๆนะครับ